สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ มีความเคลื่อนไหวนะครับเกี่ยวกับประเด็นเรื่องของการยุบสภา ไทยโพสต์พาดหัวอย่างนี้ครับบอกว่าเสียววาบ เรืองไกรร้องศาลปกครองบิ๊กตู่ยุบสภามิชอบเพราะไม่มีเหตุการณ์ เรื่องของเรื่องเนี่ยในเรืองไกร ลีกิจวัฒนะนะครับซึ่งเป็น ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง แล้วก็เป็นว่าที่ผู้สมัครสสของพรรคพลังประชารัฐ เรืองไกรได้เดินทางไปร้องต่อศาลปกครองสูงสุดนะครับเนื่องจากเห็นว่าการเสนอพระราชกฤษฎีกายุบสภาเนี่ยไม่ชอบด้วยอำนาจหน้าที่ แม้ว่าการยุบสภาจะเป็นอำนาจของนายกรัฐมนตรีแต่รัฐธรรมนูญบัญญัติว่าการตราพระราชกฤษฎีกายุบสภาจะต้องมีเหตุการณ์ การที่รัฐธรรมนูญบัญญัติเช่นนี้เพราะมีเหตุผลคือการคืนอำนาจให้กับประชาชนไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งโดยใช้คำว่าโดยเร็ว ยุบสภามีผล 20 มีนาคมและสภาจะครบวาระวันที่ 23 มีนาคม ซึ่งห่างกันเพียงแค่ 3 วันเท่านั้น หากยุบสภาจะต้องเลือกตั้งภายใน 45 วันถึง 60 วัน แต่ถ้าสภาอยู่ครบวาระต้องเลือกตั้งภายในเวลา 45 วันอะไรเร็วกว่าประชาชนคงจะทราบ เหตุที่อ้างว่าต้องการให้ประชาชนเลือกตั้งโดยเร็วเนี่ยโดยส่วนตัวแล้วไม่เห็นด้วยนะครับ จึงต้องมาร้องต่อศาลปกครองสูงสุดเพราะว่าอยู่ในอำนาจของศาลปกครองในการพิจารณาเรื่องพระราชกฤษฎีกา ดังนั้นเหตุผลที่นายกรัฐมนตรีอ้างว่าต้องการคืนอำนาจให้กับประชาชนเนี่ยไม่ใช่แน่นอน แต่ยังไงก็ตามเนี่ยผมต้องขออภัยท่านนายกแล้วก็ท่านรองนายกวิษณุคือจำเป็นต้องร้องจริงๆนะครับส่วนศาลจะมีคำวินิจฉัยออกมาอย่างไรเนี่ยก็เป็นดุลพินิจของท่านนะครับซึ่งผมเห็นว่ามีนัยยะที่จะเอื้อประโยชน์ให้กับพรรคการเมืองที่นายกไปสมัครเป็นสมาชิกพรรค ท่านเองก็สมัครตั้งแต่ 9 มกราคมแล้วก็ควรจะรู้อยู่แล้วนี่ครับถ้าเกิดยุบสภาเนี่ยท่านจะได้ประโยชน์จากการย้ายสสจากพรรคนั้นมาเข้าพรรคนี้ เพราะฉะนั้นการยุบสภามีเหตุผลเดียวเท่านั้นแหละครับที่น่าจะเป็นเหตุผลหลักก็คือต้องการให้ผู้สมัครหรือว่าที่ผู้สมัครหรืออดีตสสเนี่ยย้ายพรรคให้สั้นลง จาก 90 วันเหลือแค่ 30 วัน ซึ่งเหตุผลตรงนี้เนี่ยถือว่าไม่สุจริตนะครับเป็นไปโดยไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญและเป็นการกระทำที่อาจจะขัดกับรัฐธรรมนูญในมาตรา 5 ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยจึงต้องให้ศาลพิจารณาครับว่าพระราชกฤษฎีกาฉบับนี้ควรที่จะระงับยับยั้งเอาไว้หรือไม่ถ้าระงับหรือเพิกถอนไปอีก 3 วันหรือ 2 วันนับจากนี้นายกรัฐมนตรีและกกต.เนี่ยก็ต้องรีบตราพระราชกฤษฎีกาให้มีการเลือกตั้งสสเป็นการทั่วไป การเลือกตั้งก็จะจัดอยู่ภายในเวลา 45 วันเร็วกว่าการยุบสภานะครับ เหตุผลที่ท่านบอกมาเนี่ยมองเป็นอย่างอื่นไม่ได้เลยครับตัวท่านเองก็หวังว่าพรรคที่ท่านจะไปสังกัดเนี่ยจะเสนอท่านเป็นบัญชีนายกรัฐมนตรี ซึ่งศาลรัฐธรรมนูญตีความแล้วนะครับว่าอยู่ได้อีกแค่2 ปีเท่านั้นท่านคงจะมีประโยชน์ส่วนตนอยู่ตรงนี้ด้วยดังนั้นท่านก็จะแสวงหาการที่อยู่ในบัญชีนายกและมีสิทธิ์ให้รัฐสภาเลือกอีกครั้งหนึ่ง พรรคของท่านต้องมีสส25 คนขึ้นไปนะครับผมมองเห็นเจตนาชัดแล้วครับเข้าใจได้เลย ขอให้ศาลเนี่ยไต่สวนฉุกเฉินท้ายคำฟ้องด้วยนะครับและขอให้คำสั่งบังคับให้งดใช้พระราชกฤษฎีกายุบสภา นักข่าวถามอย่างนี้ครับว่า นายกรัฐมนตรีเนี่ยเคยบอกว่าจะใช้วิธียุบสภาเพื่อช่วยพรรคอื่นๆในเรื่องของเวลาในการสกัดพรรคด้วย เรืองไกรตอบอย่างนี้ครับ ไม่น่าจะใช่เหตุหรอกครับ นายกรัฐมนตรีเนี่ยควรจะบอกตรงๆนะครับว่าเพื่อประโยชน์ของพรรครวมไทยสร้างชาติที่สังกัดอยู่นั่นแหละครับ วันนี้สมาชิกของพรรคต่างๆก็ย้ายพรรคกัน และก็อย่าอ้างว่าเพื่อช่วยพรรคการเมืองขนาดเล็กแต่เหตุที่แท้จริงคือวันนี้เนี่ยท่านอยากจะอยู่ต่อทำแล้วทำต่อทำอีกอะไรของท่านนั่นแหละแต่เหตุผลในการตรากฎหมายพอเห็นคำว่าโดยเร็วเนี่ยมันสะดุดไงครับ คำว่าโดยเร็ว45วันถึง60วันมันจะเร็วกว่าภายในเวลา45วันได้ยังไงล่ะครับ